เหงาไหมพ่อมาอยู่เหงาไหมลูกเหงาไหม เหงาไหมอยู่คนเชือกเดียวนะอยู่ตรงนี้เชือกเดียวนะ อยู่นี่นะ อ๋อนี่ไม่อยากให้ไปเลยเนาะ พ่อต้องไปแล้วลูก นะ อยู่ตรงนี้นะ นะ นะหากินนะกินเยอะๆนะลูกนะ ก็หาได้เท่านี้แหละนะคุณทรัพย์ คุณทรัพย์จ๋าสวัสดีครับวันนี้ก็พาน้องเข้าป่าอีกแล้วนะครับผม ใช้ชีวิตในป่าเลยเนี่ย มาเร็วมาแม่มา ว้าว เข้าป่านะครับตอนนี้ เร็วจ้ามาเลย มาเลยลูก ลุย นี่นะครับต้องลุยป่ากัน โอ้โห มาคุณสามา มาคุณสามา โอ้โหนะครับ ต้องบอกเส้นทางเดินเนี่ยโอ้โหเนี่ยไม่เห็นเลย ไม่มีนะครับไม่มีเส้นทางเดินเลย เราต้อง <coughs> ตี หญ้ามันสูงนะครับ คุณสามมาแล้วคุณสามมา มา ทรัพย์จ๋ามาแล้วลูกมา เนี่ยหญ้าเยอะนะครับผมนี่เราก็จะปล่อยน้องให้กินตรงนี้นะฮะ นี่ครับให้น้องหากินเอง นี่ฮะ เราก็ ทำเส้นทางเดินหน่อย เมื่อก่อนแถวนี้เดินได้หมดเลยนะครับ ตอนออส เข้าป่าได้นะครับ แถวนี้ก็จะเรียบหมดเลย นี่ฮะ คุณทรัพย์มาเร็วลูก มาขึ้นมาลูกมาขึ้นมาเอาโซ่มาด้วยมาเร็ว มาเร็วมา มา ดูครับเก่งไม่เก่งดูครับ ดูการดึงโซ่ดิครับ อ่ะเอาหยุด หยุดลูกอ่ะจับโซ่มา แป้นจับโซ่มาถอย โซ่จับมา จับโซ่มาลูก เก่งมากจับโซ่ดีจับโซ่มา จับโซ่มา คุณซับจับโซ่มาลูก ดึงโซ่มา นี่ฮะโอ้โหนะครับตอนนี้คุณซับเราดึงโซ่มาเรียบร้อยแล้วคนสวย คนสวยจ๋า อยู่ตรงนี้นะวันนี้อยู่ตรงนี้นะลูก อยู่กินตรงนี้นะลูก อ๋อเดี๋ยวพ่อก็จะมารับตอนเย็นอีกทีนะลูกนะนะคุณซับนะ จ้านะครับนี่ฮะบริเวณที่คุณซับเราอยู่นะ ก็ต้องบอกว่าหญ้าเยอะนะครับ พอกินในวันนี้อยู่นะครับผมอิ่มแน่นอนครับผม พอดีตอนเช้านะครับตอนนี้คุณซับเราอยู่ในป่านะครับช่วงเช้านะครับ ก็ไม่ได้ขี่นะครับก็ไม่มีคนถ่ายให้นะครับ น้องเป็นช้างที่เดินเร็วแล้วก็กินเก่งอยู่นะครับใช่ไหมคุณซับ กินเก่งไหมลูก กินเก่งไหม อ๋อเก่งนะครับ นี่นะครับสวัสดีนะครับตอนนี้เราอยู่ในป่ากันเนาะคุณทรัพย์นะครับผม คุณทรัพย์จ๋า วันนี้กินหญ้าอร่อยนะ ให้อร่อยนะลูก ว้าว คุณทรัพย์เราเป็นช้างที่น่ารักนะครับใช่ไหม อ๋อ คิดถึงพ่อป่ะคิดถึงไหม เวลาพ่อไปอยู่ข้างล่างอ่ะ คิดถึงไหม คิดถึงไหมคุณทรัพย์ ถามนะคิดถึงเปล่า มาถอยมา เดี๋ยวเราจะผูกโซ่ดีกว่าเนาะ ถอย ว้าวคุณทรัพย์อยู่นี่นะ อยู่นี่นะพ่อจะได้กลับแล้วนะลูก อ่ะมา ยกขาหน่อยเร็ว ยกขาสูงหน่อยลูก ยกขามามาผูกขาก่อนเร็ว ขา คุณทรัพย์ ทรัพย์จ๋า คุณทรัพย์จ๋าดูกล้องกันเร็วมาดูกล้องหน่อย อันนี้นะครับเราก็จะผูกน้องตรงบริเวณตรงนี้นะครับผมเนาะคุณทรัพย์เนาะเดี๋ยวจะเล่นกล้องลูกถอย ถอย ถอยดิ คุณทรัพย์จ๋า หืมคุณทรัพย์ คนสวย คนสวยอยู่ในป่าเชือกเดียวเลยเหรอฮะ คิดถึงออสไหมคิดถึงออสไหม คุณทรัพย์คิดถึงออสป่ะลูก วันนี้ท้องไม่เต็มนะครับเพราะว่าเราก็ ก็ตอนเช้ายังยังกินหญ้าไม่เพียงพอนะครับเราก็จะมาผูกตรงนี้อาจจะ อิ่มในวันนี้นะครับก็หญ้าเยอะนะครับผมต้องบอกว่าหญ้าเยอะนะครับผม โอ้โหวันนี้ก็ หนามเยอะมากนะครับนี่ฮะ หนามแบบนี้นะครับ ติดติดผ้านี่โอ้โหแบบ ถอนไม่ออกเลย ถอนซะเมื่อยแขนเลยนะครับ ถอนออกอยู่นะครับ ถอนซะเมื่อยแขนเลยนะครับคุณทรัพย์จ๋า คุณทรัพย์ ไปแล้วลูก ฮะ อ๋อจะกินหญ้าเหรอหิวเหรอ ฮะ คุณทรัพย์หิวแล้วเหรอลูกว้าวคุณทรัพย์หิวแล้วนะครับผม อ่ะเรามาดูคุณทรัพย์กันหน่อยนะครับว่ากินหญ้าอร่อยขนาดไหน คุณทรัพย์จ๋า คุณทรัพย์ ว้าวคุณทรัพย์กินหญ้าเหรอลูก หิวหิวมากเลยเหรอ อ๋อดูดิไปแล้วนะครับ นี่ฮะปล่อยน้องได้อยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับผม หญ้าก็เยอะนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราก็มารับน้อง อ่าช่วงเย็นนะครับผมมารับน้องกลับ กันนะครับโอ้โห มะเขือก็มีนะครับผม นี่ นี่ต้นเยอะในป่านะครับนี่ ออกออกในธรรมชาตินะครับผมนี่นะครับออกเองในธรรมชาติดูครับ อ๋อช้างไม่กินนะครับช้างไม่กินบอกเลยว่าช้างไม่กิน นี่คุณทรัพย์เราอยู่ในป่าครับวันนี้ คุณทรัพย์ คุณทรัพย์จ๋า คนสวย คนสวยกินหญ้าอยู่ แต่ก็คุยกับพ่อได้อยู่เนาะใช่ไหม ใช่ไหม อ๋อนะครับ <laughs> อันนี้หนามนะครับ ที่ชอบติดเสื้อผ้า เนี่ยติดเสื้อผ้าบ่อยมากเอาออกยากเลย โอ้เยอะนะครับ ใช่ไหมคุณทรัพย์ อยู่ในป่านี่กินเยอะๆนะลูก นะ กินให้ กินให้อิ่มเลยนะ พ่อก็จะกลับบ้านแล้วล่ะ นะ เดี๋ยวพ่อมารับตอนเย็นตอนเย็นนะ จ้าอยู่อยู่ตรงนี้นะกินเยอะๆจ้าขอขอก่อนหน่อยเดี๋ยวอ๋อ นี่วันนี้ไม่อาบน้ำวันนี้กินดื่มน้ำพอแล้ว เดี๋ยวก็เปื้อนโคลนอีกเนาะ คุณทรัพย์ อ๋อนี่นะครับไม่ว่างจะคุยฮะคุณทรัพย์เรานะครับกิน กินหญ้าครับในเปียเยอะนะครับจุดนี้ ก็อิ่มอยู่นะครับน่าจะอิ่มอยู่วันนี้นะครับผม โอเคนะครับเราก็มาผูกช้างในป่าแล้วนะครับ ต่อไปเราก็คงใช้ชีวิตในป่าอย่างนี้เลยนะครับผมก็ ถามว่าน้องเหงาไหมก็ต้องบอกว่าสำหรับช้างเดี๋ยวนี้นะก็คืออาหารการกินนั่นแหละสำคัญที่สุดนะครับผมเมื่อช้างอ้วนช้างก็ดีใจนะครับ เรื่องเพื่อนก็มีอยู่แล้วน้องคุณศึกของเรานะครับผมใช่ไหม คุณศึกใช่ไหมเป็นเพื่อน เพื่อนทะเลาะหรือเปล่า ลิ้นกับฟันใช่ไหมใช่ไหม คุณซับ แหม กินเก่งเหลือเกินดูดิครับ โอเคนะครับต้องบอกว่าฝากกดติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ก็มา ออยู่ในป่านะครับผมกับน้องคุณศึกคุณซับเรานะครับคุณซับนะครับผม อ่า แม่ไม้ใช่ไหมเป็นแม่ไม้ยัง สาวสวยอยู่เนาะสวยอยู่เนาะ ใช่ไหมคุณซับ คุณซับ คุณซับจ๋า พ่อไปนะลูกมานี่ก่อนเร็วมามามา มาหายก่อนนะเร็วมา เร็วมานี่มาอ่าไปแล้วนะ ไปแล้วนะจ๊ะ คุณซับ เหงาไหมพ่อมาอยู่เหงาไหมลูกเหงาไหม เหงาไหมอยู่คนเชือกเดียวนะอยู่ตรงนี้เชือกเดียวนะ อยู่นี่นะ อ๋อนี่ไม่อยากให้ไปเลยเนาะ พ่อต้องไปแล้วลูก นะ อยู่ตรงนี้นะ นะ นะ หากินนะ กินเยอะๆนะลูกนะ ก็หาได้เท่านี้แหละนะ คุณทรัพย์ คุณทรัพย์จ๋า ได้ยินไหม โอเคนะพ่อไปแล้วนะลูก ไปแล้วนะ อ๋อ เราจะกลับแล้วนะครับผมนะ ปล่อยน้องไว้ตรงนี้แหละ ดูน้องตามมาเลย โอ้ส่งพ่อเลยลูก คุณทรัพย์ไปแล้วนะลูก ไปแล้วนะ อ๋อ <laughs> นี่นะครับ อยู่ตามเลยนะครับผม ย่าอยู่ข้างบนนะ คุณทรัพย์นะ พ่อจะต้องเดินกลับแล้ว ก็ปล่อยน้องไว้กินตรงนี้เลยนะครับผม ก็เป็นห่วงอยู่นะครับ เพราะพื้นที่ก็ไม่ไม่สม่ำเสมอนะครับ แต่ก็หญ้าเยอะ ช้างก็เก่งนะครับ เขารู้นะครับว่าตรงไหนที่ไปได้ไปไม่ได้นะครับ เพราะคุณทรัพย์เราก็ไม่ได้เป็นช้างเด็กนะ เป็นช้างที่อายุก็ยี่สิบกว่าแล้วนะครับ มีลูกแล้วนะครับผม ก็ต้องบอกว่าน้องประสบการณ์เยอะนะครับ ใช่ไหมคุณทรัพย์ ทรัพย์จ๋า ไปแล้วนะ คุณทรัพย์ โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม